อุ้ยอุ้ยกัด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  ตีไม่ไกลเลยอะ ฮู้ ยังเฮลครับ เฮลทั้งวันเลยครับผมวันนี้ นั่น ปลาช่อนหายไปไหนหมด เงียบเลย อ๋อฝั่งนี้อ่ะ ดีขึ้นฝั่ง ปั๊บโอ้ น่าจะซุ่มอยู่ในป่าบ้างแล้วเนี่ย เป็นร่องน้ำอ่ะตรงเนี้ยน่าจะมีอ่ะ โอ้ เฮลมา3 อาทิตย์แล้วครับ ขอกัดสักตัวเถอะ ไม่มีออกมากัดเลยครับ ตุ๊บโอ้ยไม่มีเลย ไม่ได้วิทย์ไม่ได้วัดเลย โอ้ย แห้วครับผมช่วงนี้ยากมากตีปลาช่อน ตรงนี้มันเหมาะอะ ตรงผักบุ้งนั่นแหละเหมาะมากมันน่าจะมีซุ่มนะ แต่ไม่มีครับผม ดูดิ เนี่ย จังหวะเนี้ย ออกมากัดแล้วอะไม่มีเลย ไปหาหมายอื่นต่อ น่าจะมีบ้างนะปลาช่อนน่ะ ตรงเนี้ยน่าจะมีหมายสวยมาก เนี่ย น่าจะนอนอยู่แถวๆ เนี่ย ขอนไม้พวกเนี้ย น่าจะมีนะครับผมนะ ไม่มีครับ อุ้ยอุ้ยกัดกัด อุ้ยอุ้ยกัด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  อุ้ยอยู่น้าเทิงรอด รอดครับผม น้าเทิงรอดครับ โอ้ เอ้ย โอ้ ท่านผู้ชม โอ้ ตามมาทั้งวันครับผม ในที่สุดนะเทิงก็รอดครับผมนะ โอ้โหตีย้ำๆอยู่ตรงนี้นะ ครั้งแรกนะครับเห็นมีอาการขยับครับผม มีผักบุ้งขยับครับผมนะ ก็เลยลองตีย้ำๆดูนะครับมันน่าจะแบบว่า ซุ่มอยู่ตรงนั้นนะครับผมนะ ในที่สุดก็รอดครับ นี่ฮะ ปลาช่อนที่ตามหา ยากลำบาก ยากแสนลำบากในช่วงเวลานี้นะครับตัวผอมไปนิดนึงนะฮะแต่ก็ผมจะเก็บแล้วกันนะครับผมนะ เพราะว่า กว่าจะรอดนะครับ3 อาทิตย์อะ ว้าวสุดยอดครับทริปนี้ใช้ เหยื่อยางพริมครับผม ไอ้ป้อง JR ครับผมนะ ว้าวรอดเลยอู้สุดยอด ไซส์ใหญ่เลยครับ นี่ดูซะ ดูความใหญ่ นี่ครับ นี่ รอดครับ ว้าว นี่ครับผมรอดเลย ไซส์ใหญ่ สุดยอด เข้าปากบนครับผม สุดยอด นี่ โอเค ในที่สุด ก็รอดครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตรีวิว อุปกรณ์ ตีหนอนยางทริปนี้หน่อยนะครับผมนะทริปนี้ก็ใช้ คัน Browning Cross นะครับผมนะเวท 3-8 นะครับ ก็สำหรับเดินหนอน เคาะปลั๊กตีกระสูบอะไรแบบนี้เนี่ย ตีช่อนตีกระสูบครับผมได้เลยตีกระพงก็ได้นะครับผมนะก็เป็นคัน 3-8 นะครับเวท 3-8 ยาว6 ฟุต 6 นะครับนะก็สวยงามมากครับผมแล้วก็ส่วนรอกนี่ก็ใช้ แบรนด์คิงนะครับผมเป็นรอกจากแบรนด์ของจีนนะครับเดี๋ยวจะชี้เป้าไว้ ด้านล่างคลิปครับ